โอเคนะครับ นี่ผมมาดูเขา <coughs> จะสร้างห้องกันเนี่ย ผมเข้ามาเองนะครับเดี๋ยวผมก็รับเป็นหน้าที่ภาพนะครับ ฝากขอบคุณน้ำเหนือนะครับใช้เป็นห้ามใช้ skill เป็น ของ เพิ่มอัตราการยิงนะครับแล้วก็ใส่โซเนียแล้วก็ใส่ดึงเร็วมาแตกนะครับคุณน้ำเหนือ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามใส่เป็น EP Justin Bieber ไนลิอันโตนิโอและ อาร็อกนะครับ ฝั่งของคุณน้ำเหนือใส่ลูน่าโซเนียแล้วก็ดึงเร็วมาครับ โอเคนะครับผมว่ามันต้องปังปุริเย่แน่นอน มา มันต้องปังปุริเย่แน่นอน ฝั่งน้ำเหนือนะครับยิงเข้าไปงัดหัวตึงๆผมดูของคุณเทาแล้วคุณเทาโอ้ ทุกคนเห็นที่คุณเทาทำไหมครับ เทาผมว่าเขาปลูเลยนะครับปลู น้ำเหนือบอกอย่างนี้ฉันไม่ต้องสู้เถอะฉันแรงแดงเลยนะ คนคนนี้แค่ไดมอนด์เนี่ยคุณเทาได้เป็นยอดฝีมือจริงๆนะครับ ยอดฝีมือก็ต้อง สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด เขาสับแล้วเนี่ย เขาใส่แค่กอไม่ได้ใส่หัวมันนะครับ คุณน้ำเหนือปรับเนี่ยน่าจะปรับนะครับ น้ำเหนือบอกฉันสู้ไม่ได้แล้วฉันต้องเล่นสไนโอเคนะครับ โอกาสสับลูกซองกับสไนพร้อมกัน ฝั่งของอุทเทานะครับ เอาไอ้วอลล้อมครับแต่น่าจะล้อมไม่ค่อยปฏิปต่อเท่าไหร่ มาดูโอ้สวยดีสวยครับคุณเทา อุ้ยซ้ำศพกันด้วย คุณน้ำเหนือคุณอย่าเพิ่งดีใจไป อย่าเพิ่งดีใจครับ
ไอ้มอน ทำไมไม่นี่ แกะนี่ทำไมไม่เติมมานี่ฮะ ทำไมไม่ทำให้มันเสร็จ กินจะหายหมดเลย
เดี๋ยวต่อได้บูเดี๋ยวต่อได้ ผมต่อได้ โอเคนะครับนี่ น้ำเหนือน่าจะติดติดขัดขัดคุณเทาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่สนุกแล้ว
จะกินโอวัลตินหรือขนมจืด ฮะกินอะไร
โอเคทุกคนเห็นใช่ไหม เมื่อกี้คุณเทา
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดินมาก่อน
ทุกคนรอไปหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ ทำหลายๆอย่างก่อนแป๊บ ทุกคนเห็นใช่ไหมมัน คือเมื่อกี้มันไม่สนุกเลยเว้ย มันออกอะ คือมันจะออกทำไมวะ โอ้อดภาคเลย วิ ทุกคนอาจสงสัยผมทำอะไรอยู่ตอนนี้ผม ประกอบรูบิกอยู่ครับ รอแป๊บนึง เดี๋ยวผมประกอบนิดเดียวแล้วผมกลับมาทำคลิปต่อเลย
รูบิกตัวนี้ตัวแพงนะเนี่ยตัวนี้แหละใช่ไหม
ไม่
หืม
โอเค ผมไม่เห็นเพื่อนผมออนไลน์ด้วยนะแต่ อย่างแรกเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมประกอบแค่นี้ก่อน นะครับมาละ <coughs> เดี๋ยวผมเริ่มหาเพื่อนนี้เพื่อนผมไม่มาเลย คุณดูตั้งค่าก่อนนะ และดูตอนที่ผมลากหัวนะ เมื่อกี้คุณเห็นตั้งค่าแล้วใช่ไหม ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ทีเอสอะไรมันนะ นัดแรกไม่เป็นไรแล้วต่อไปล่างคมคม มันได้ตั้งค่าคนดังมาว่างั้นได้ นี่ครับ ลากได้จริง คุณดูดีใส่จิกเกอร์นะ เนี่ย
ว่าตัวนี้มันอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ ลากนี่ นี่
มันเป็นอยู่
ยังไม่บอกชื่อตั้งค่าเขานะครับ พูดไปใครๆก็รู้จัก บอกเลยนะไอ้ช่วงนี้เขาดังมากเขาเคย1-1กับเคนในตำนาน เคนในตำนานเขาเคย1-1กับเคนในตำนานเคน นักอะไรทั้งอย่างเนี่ย นัก เคนนักอะไรทั้งอย่าง เราเล่นอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้แต่ผมจะไม่บอกนะ เฮ้ยพี่บอกทำไม เดี๋ยวตั้งค่าเขาก็จะไม่มีตังค์ คือ จริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นของใครตั้งค่านะผมเห็นมันแจกฟรีมันเลยเอามาแม่งเลย ไม่รู้ว่าใครที่ผมพูดว่าพี่จงพี่เจิดอะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่แค่แบบ NMJ ไม่ใช่ พี่เจิดอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่เลยคนดังทั้งหลายเนี่ย ที่ผมพูดอย่างนี้ว่าไม่อยากให้ตั้งค่าที่เขาขายเนี่ยมันไม่ได้ ผมไม่ใช่ของแปมว่าดวงไม่ใช่ของ NMJ ไม่ใช่ของพี่เจิดทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ของคนดัง Free Fire นั่นแหละทั้งสิ้น แต่ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าเป็นของใคร แต่ว่าแนะนำนะ จริงๆอ่ะมันต้องปรับ ผม เดี๋ยวผมปรับก่อน นี่ผมเน้นให้คุณดูนะ ตั้งค่าจริงผมเป็นอย่างนี้ นี่ ถึงแม้มันเล่าไม่ดีกว่าก็ไม่เป็นไรเว้ย นี่ตั้งค่าที่ผมทำนี่ เป็นไงตั้งค่าที่ผมได้นี่ เนี่ยตัวลิงจั่ว เป็นไงตั้งค่านี้ จะไปใช้อันเมื่อกี้เลยผมมั่ว ไอ้เนี่ย ลากแม่งเร็วกว่าเยอะดูนะ3นี่ คุณอาจจะไม่รู้นะแต่ผมจะเปลี่ยนตั้งค่าไปเรื่อยๆ
โอ้พี่ม่อน
ระยะประมาณนี้
พี่ม่อนพังไปหมดแล้วพี่ม่อน
ตั้งค่าแบบไหนดีกว่า นะ3 2 1นะ3 2 1หัวแตกประมาณ3 2 1แตก นะ เปอร์เซ็นต์การล่างหัวผมจะประมาณนี้3 2 1นี่ นะ3 2 1นี่ แตก3 2 1นี่แตก ไปเนี่ยตั้งค่าผม ใช้กับคนจริงได้แน่นอนครับ ไม่ได้ อุ้ยไม่ได้ อุ้ยอะไรเนี่ย ทุกคน เอานะครับ ถ้าคุณมองทันอ่ะ นะครับ เห็นไหม ผิดนะ ผมจะให้เพียงแค่2โอเค แล้วก็แค่นี้นะครับบายบาย